สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่วิเคราะห์เช้า 5 นาทีกับ Crypto Teller นะครับก็มาพบกันอีกครั้งนะครับกับการวิเคราะห์ราคาคริปโตราคา Bitcoin Ethereum BNB นะครับมาดูกันว่าวันนี้นะครับมีแนวโน้มเป็นยังไงกันบ้างครับถึงแนวรับแนวต้านแล้วหรือยังนะครับแล้วเรามีจุดจังหวะการเข้าซื้อไหมนะครับก็ก่อนที่เราจะมาเข้าถึงบทวิเคราะห์เนี่ยก็ต้องขอบอกก่อนว่าคลิปนี้นะครับเป็นเพียงการแสดงความคิดเห็นว่าไปตามหน้ากราฟเท่านั้นนะครับไม่ได้เป็นการชี้นำการลงทุนแต่อย่างใดครับนะครับสำหรับใครที่ ขอเหรียญอื่นนะครับนอกจากตัว Ethereum Bitcoin BNB เนี่ยส่วนตัวผมเนี่ยนะครับมีไลฟ์นะครับวิเคราะห์กราฟทุกวันนะครับ ทุกเวลา 3 ทุ่มนะครับไม่ตรงวันศุกร์ 4 ทุ่มนะครับที่เพจ Crypto Teller นะครับก็ถ้าใครอยากให้ผมวิเคราะห์เหรียญไหนเนี่ยก็สามารถมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ในไลฟ์ทุกวันนะครับเวลา 3 ทุ่มเลยนะครับส่วนใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องทางไหนก็ฝากด้วยนะครับมีทั้ง YouTube แล้วก็ Facebook เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราก็ไปสู่หน้ากราฟกันนะครับวันนี้ก็เริ่มมาก็แดงเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเนาะ อ่ะ เริ่มต้นที่พี่ใหญ่ Bitcoin นะครับแล้วก็ก่อนที่เราจะไปดูเรื่องแนวรับแนวต้านเนี่ยนะครับก็ต้องบอกเสมอนะครับว่าผมใช้แอปที่ชื่อว่า TradingView นะครับในการวิเคราะห์กราฟนะครับและ Indicator ที่ผมใช้นะครับ มี Bollinger Band นะครับ MACD แล้วก็ Sto RSI นะครับซึ่งถ้าใครเนี่ยยังไม่รู้นะครับว่า 3 ตัวเนี้ยนะครับใช้ดูยังไงบ้างนะผมมีสอนอยู่ในช่อง YouTube ของผมไว้เรียบร้อยแล้วก็สามารถไปติดตามกันได้เลยนะครับอ่ะ พี่ใหญ่ของเราเป็นยังไงบ้างครับโอ้แท่ง day เมื่อวานนี่ถือว่าสวยมากนะครับเป็นแท่งสีเขียวปิดขึ้นมานะทำให้ เมื่อวานเนี่ยนะครับคนก็เบิกบานกันนะครับที่เห็นหลายๆเหรียญนะครับ เขียวขึ้นมาเนาะก็ไอตัวเนี้ยนะครับตัวที่มันเขียวขึ้นมาเนี่ยจะสังเกตเห็นว่าที่เขาเขียวนะครับ เพราะเขาเนี่ยลงไปชนกับแนวรับตรงนี้นะครับที่เขายกโลมาตรงนี้นะครับ หลังจากที่เขาชนกับแนวรับตรงนี้เนาะชนกับแนวรับปึ้งนะครับก็มีแท่งเขียวโผล่ขึ้นมานะครับเนาะมีแรงซื้อกลับเข้ามานะครับก็วันนี้เนี่ยตรงเนี้ยที่เป็นแท่งแดงนะครับเขาก็เพิ่งเริ่มวันในแท่งแดงเองนะครับก็ต้องดูว่าแนวโน้มวันเนี้ยจะไปต่อไหมนะครับจะไปต่อไหมนะครับซึ่งถ้าเราดูแนวต้านตามราคาเนี่ยนะครับ ก็ต้องดูว่าเนี่ยฉันจะผ่านเส้นกลาง Bollinger Band หรือไอเส้นสีม่วงๆตรงนี้นะครับไปได้ไหมนะครับคือถ้าเกิด Bitcoin นะครับเขาอยากกลับเทรนนะครับสิ่งที่เขาต้องทำเลยก็คือนะครับเขาจะต้องทะลุผ่านเส้นกลาง Bollinger Band นะครับแล้วก็กลับมา ย่อแล้วก็เด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับ แบบเนี้ยนะครับอาจจะได้เห็นการกลับตัวใน time frame ใหญ่ๆนะครับแต่ ยังไงเนี่ยกราฟ แนวโน้มของเขาเนี่ยนะครับยังเป็นขาลงนะครับสังเกตได้จากแท่งเทียนอยู่ใต้เส้นกลาง Bollinger Band นะครับแล้วก็ตัว MACD เนี่ยเห็นไหมยังเป็นลบอยู่เลยนะครับ อยู่ใต้เส้น zero line ตรงนี้บ่งบอกว่าใน time frame day หรือภาพใหญ่เนี่ยเขายังเป็นขาลงอยู่นะครับ ซึ่ง จุดตัดสินใจของเขาเนี่ยจาก indicator Bollinger Band คือถ้าเขา ไม่ผ่านตรงนี้นะครับ ไม่ผ่านเส้นกลาง Bollinger Band นะครับ หรือไม่สามารถยืนเบรกขึ้นไปได้นะครับ ไม่สามารถยืนราคาอยู่ด้านบนได้เนี่ยเขาก็จะย่อลงมาต่อไปนะครับ ซึ่งถ้าเกิดกรณีที่1นะเบรกได้นะครับ แล้วไม่สามารถยืนราคาอยู่ตรงนี้ได้นะครับ ลงต่อก็ต้องรอดูว่าตรงเนี้ยเขาจะยก high ยก low ต่อไหมเลยครับ หรือว่าจะหลุด low ลงมาตรงนี้เนาะนะครับก็ต้องดูในอนาคตนะครับ หรือเคสที่2นะครับ ตัว Bitcoin เองเนี่ยนะครับวิ่งขึ้นไปนะครับ วิ่งขึ้นไปลงมา test ที่แนวเส้นกลาง Bollinger Band นะครับ แล้วก็มีการเด้งเพื่อไปต่อแบบเนี้ยนะครับ ก็ ต้องรอดูภาพใหญ่เขาเฉลยนะครับ อันนี้ก็คือเรื่องของแนวโน้มของตัว Bitcoin ในภาพใหญ่นะครับ ว่านี่เขายังเป็นแนวโน้มขาลงอยู่นะ ที่เขาเด้งขึ้นมาเนี่ยนะครับ คือเขาวิ่งอยู่ใน channel นี้นะครับ ลงมาแตะแนวรับนะครับ แล้วก็เด้งขึ้นไปเนาะ เดี๋ยวเรามาดูแนวรับแนวต้านตามฟิโบนัชชีกันบ้างนะครับ ก็จะเห็นได้ว่า ตัวฟิโบนัชชีเองนะครับ ตัว Bitcoin เนี่ยเขาก็ลงมา ถึงนะครับ บริเวณแนวรับสำคัญนะครับ 61% 78% นะครับ 80 ซึ่งกราฟเนี่ยเขามักจะลงมา ย่อลงมาบริเวณนี้นะครับ มาพักตัว sideway เลือกทางอยู่บริเวณ 61 78 88% แถวๆนี้นะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ย Bitcoin ก็ลงมาเห็นไหมนะครับ แท่ง day เนี่ยปิดประมาณ 61% กันทั้งนั้นเลยนะครับ รอบนี้เนี่ยเราก็ต้องรอดูนะครับว่า เขาเนี่ยขึ้นไปแตะ test ที่ 50% ปุ๊บไม่ผ่านย่อลงมา 61 นะครับ แล้วปัจจุบันเนี่ยนะครับก็ต้องรอดูว่าที่เขาจะขึ้นไปใหม่เนี่ยเขาจะสามารถผ่าน 50% ได้ไหมนะครับ ถ้าเกิด จะมีสัญญาณไหนที่บ่งบอกว่าเฮ้ยเขาสามารถยืนอยู่เหนือเส้น 50% ตาม Fibo ได้เนี่ยนะครับ ก็ต้องรอกันนะครับเบรกกลับมา retest แล้วก็มีการปิดเป็นแท่งเขียวเยอะๆ เนื้อเยอะๆเนี่ยเนื้อเทียนเยอะๆนะครับ เด้งขึ้นมาแบบเนี้ยนะครับ อาจจะเป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่าเอ้ยฉันเนี่ยสามารถยืนอยู่เหนือราคา 50% ได้นะครับเนาะสำหรับตัว time frame day นะครับอ่ะเดี๋ยวเราย่อกลับดูใน time frame เล็กกันบ้างนะครับว่า ถ้า time frame day เนี่ยเขาอยากกลับตัวเป็นขาขึ้นเนี่ย time frame เล็กๆควรจะมีพฤติกรรมอย่างไรบ้างนะครับ ก็เริ่มกันที่ time frame นะครับ 1 ชั่วโมงก่อนเลยนะครับ ก็ time frame 1 ชั่วโมงตรงนี้เนี่ยนะครับเป็นยังไงบ้างนะ ก็โอเคนะครับที่ 1 ชั่วโมงเนี่ย MACD เขาอยู่เหนือเส้น zero line เรียบร้อยนะครับผมบอกว่าถ้าเรามองแค่ภาพสั้นๆเนี่ย1ชั่วโมงนะครับ ก็ยังเป็นขาขึ้นระยะสั้นนะครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับ <laughs> ปิดแท่งแดง ย่อลงมาแล้วนะครับนี่แท่งแดงย่อลงมาแล้วนะครับ อ่ะนะครับ1ชั่วโมงครับ โมเมนตัม Sto RSI นะเขาหักหัวลงมาข้างล่างเนาะ นะครับ ก็อาจจะเห็นว่าในระยะสั้นๆเนี่ยนะครับ อาจจะลงต่อได้นะครับ อาจจะลงต่อได้นะครับ ถ้าเกิดไอ้1ชั่วโมงเนี่ยลงต่อเนี่ยอาจจะเห็นลงมา ถึง 61% ก็ได้นะ ถ้าเกิดเขาไม่ไปต่อนะครับ ก็ต้องรอดูว่าไอ้ที่เขาลงมาเนี่ยลงจริงไหมนะครับ เนาะเพราะว่าเนี่ยเห็นไหมขึ้นไปปุ๊บขึ้นไปยังไม่สุดเลยนะครับ มีแรงเทขายลงมาแล้วนะ4ชั่วโมง4ชั่วโมงเนี่ยนะครับไอ้1ชั่วโมงเนี่ย time frame 1ชั่วโมงระยะสั้นเนี่ยเขากลับตัวเป็นเทรนขาขึ้นเรียบร้อยแล้วนะสังเกตจาก MACD นะครับ ซึ่งพอเรากลับมาดูที่ 4 ชั่วโมงเนี่ยนะครับ ถ้า time frame day นะครับเขาอยากกลับตัวเนี่ยกลับตัวเป็นเทรนขาขึ้นนะครับกลับตัวเป็นเทรนขาขึ้นโดยที่แท่งเทียนนะครับเบรกเส้นกลาง Bollinger Band แล้วก็ MACD เนี่ยนะครับ เบรกเส้น zero line ขึ้นมานะ สิ่งที่เขาต้องทำก็คือว่า 1 ชั่วโมงเนี่ย MACD ต้องเป็นอยู่ในโซนขาขึ้นนะครับ แล้วก็ตัว time frame 4 ชั่วโมงเนี่ยก็ต้องตัดเส้น zero line ขึ้นมาด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ย Sto RSI ของเขาเนี่ยอยู่ในโซน overbought แล้วเนาะนะครับ แล้ว MACD ก็พยายามตัดเส้น zero line ขึ้นมานะครับ ก็ต้องรอดูนะครับว่าเฮ้ยไอ้4ชั่วโมงเนี่ยเขาจะกลับเทรนได้ไหมนะครับ ถ้าเกิดกรณีที่จะกลับเทรนได้เนี่ยผมมองว่า เดี๋ยวลองใช้ฟิโบนัชชีวัดนะครับ ว่าควรจะ ไปถึงเท่าไหร่นะ ชน 100 แล้วนะครับ ก็ถ้าเขาอยากจะกลับเทรนเนี่ยนะครับ สิ่งที่ 4 ชั่วโมงต้องทำเลยนะครับ ก็คืออาจจะต้อง sideway อยู่ตรงนี้ไปก่อนนะครับ sideway ไปก่อนนะ หรือ ราคาก็ขึ้นไปข้างบนนะครับ เพื่อที่จะทำให้โมเมนตัมตรงนี้เนี่ยนะครับกับ MACD เนี่ยเขาตัดเส้น zero line ตรงนี้ขึ้นมาก่อนนะครับ ต้องรอตัดเส้น zero line ขึ้นมาก่อนนะ ก็ตัว Bitcoin เนี่ยนะครับ ถ้าจะให้มองใน time frame ใหญ่ๆเนี่ย ก็คิดว่าอาจจะเห็นนะครับ ในดูหลายๆอย่างประกอบแล้วเนี่ยก็มองยากนะ แต่หลักๆเลยนะครับใน time frame day เนี่ย ก็ควรจะขึ้นมา test 50%ตรงนี้นะ หรือ test เส้นกลาง Bollinger Band แล้วเขาก็จะเลือกทางนะครับว่าถ้า test ไม่ผ่านอาจจะลงมาที่แนวรับตรงนี้นะครับ แนวรับเส้นแนวโน้มหรือที่ 61% ได้นะครับ แต่ถ้าเบรกขึ้นไปผ่านเนี่ยเขาต้องมีการเบรกย่อเด้งขึ้นไปแบบนี้นะครับ ก็ต้องรอดูว่าไอ้พฤติกรรมของวันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ เพราะว่าเช้านี้เนี่ยเริ่มเห็นแรงขายเข้ามาแล้วเนาะนะครับ ถ้าเกิดมันลงแรงขายลงมาแบบนี้ใน time frame 1ชั่วโมงเนี่ย4ชั่วโมงก็จะต้องลงมา test เส้นกลางแล้วไม่ควรหลุดนะครับ <laughs> ถ้าหลุดเส้นกลาง Bollinger Band เนี่ยนะครับ อาจจะเห็นเขามาแตะเส้น trend line ตรงนี้อีกรอบหนึ่งเลย ก็ได้เนาะก็ต้องรอดูว่าวันนี้ Bitcoin มีทิศทางยังไงบ้างนะครับ ว่าแรงฉันจะหมดแค่นี้ไหมนะครับ หรือลงมาแค่เส้นกลางแล้วพยายามปรับตัวขึ้นไปต่อเพื่อที่จะไป test เส้นกลาง Bollinger Band นะครับ ใน time frame day ตรงนี้นะครับ ก็ต้องรอดูว่า เขาเนี่ยจะลงข้างล่างหรือขึ้นข้างบนเนาะนะครับ ก็ต้องมาสังเกตดูนะครับ ก็เงื่อนไขตามที่ผมบอกไปเลยนะครับอ่ะ นะครับ ก็สรุป Bitcoin ไปแล้วเนาะก็ต้องเดี๋ยวขอสรุปอีกรอบนึงนะครับ Bitcoin เนี่ยวันนี้นะครับ ก็ เริ่มมีการอ่อน ราคาเนี่ยเริ่มมีแรงเทขายลงมานะครับ ก็ภาพใหญ่เนี่ยควรจะไป test ที่เส้นกลาง Bollinger Band นะครับ แต่ทีนี้ 4 ชั่วโมงเนี่ยเขาเริ่มออกข้าง sideway แล้วนะครับ ถ้าเกิดเขาไม่ไปต่อเนี่ยนะครับ ก็ภาวนาว่าลงมาแค่เส้นกลาง Bollinger Band นะครับ แล้วมีการเด้งเพื่อ confirm ว่าอ่ะฉันแค่พักตัวสั้นๆ แล้วก็ขึ้นไปต่อแบบนี้ก็โอเค เช่นเดียวกันนะครับ หรือไปต่อไม่ไหวแล้วก็อาจจะมา กลับมาที่เส้น 61%ตรงนี้ก็ได้เช่นกันนะครับอ่ะต่อไปนะครับมาดู Ethereum กันบ้างนะครับ Ethereum นะครับ Ethereum Time Frame Day นะครับ Ethereum Time Frame Day นะครับ Momentum Sto RSI นะครับหักหัวขึ้นอยู่นะครับหักหัวขึ้นอยู่นะครับ ก็บ่งบอกว่าเฮ้ยโมเมนตัมณปัจจุบันนี้อาจจะมีแรงขึ้นไป อีกได้อีกนะครับ ซึ่งแนวโน้มของ Ethereum เนี่ยก็ยังเป็นทรงที่บอกว่ายังไม่สวยเท่าไหร่นะครับ ใครเทรด spot ก็ทับมือไปก่อนเนาะนะครับ เนาะเนี่ยเขาก็จะมาทดสอบที่เส้นกลาง Bollinger Band เนาะเนี่ยตรงเนี้ยนะครับเหมือน Bitcoin เลยพยายามที่มา test ที่เส้นกลาง Bollinger Band นะครับ แต่ Ethereum เนี่ยติดนะครับ ติดแนวต้านนะครับที่ 50%ตรงนี้นะครับเนาะก็ต้องรอดูว่าเฮ้ย วันนี้เนี่ยเขาจะเบรกไปได้ไหมนะครับ ถ้าเกิดเบรกไม่ได้นะ อาจจะเห็นนะครับราคากลับมาที่เส้น 61%ใหม่ก็เป็นได้นะครับสำหรับ time frame day เนาะ นะครับ แต่ถ้าเกิด Ethereum เนี่ยเขาอยากกลับเทรนไปต่อเนี่ย สิ่งที่เขาต้องทำเนี่ยเขาก็ต้องมีจุดสังเกตว่าเขาจะต้องเบรกนะครับเนี่ยเส้นกลาง Bollinger Band Time Frame Day ย่อเด้งขึ้นไปแบบนี้นะครับเนาะก็จะทำให้ MACD เนี่ยอาจจะกลับขึ้นมาเหนือเส้น zero line ตรงนี้ก็เป็นได้นะครับ ก็ต้องรอดูในภาพใหญ่เนาะภาพใหญ่เนี่ยก็อาจจะ ไอ Sto RSI บอกว่าเฮ้ยฉันยังขึ้นได้อีกนิดหน่อย นะครับแล้ว time frame เล็กเป็นยังไงบ้างนะครับอ่ะ1ชั่วโมงก็หลังจากติดแนวต้าน 50%ตรงนี้ก็มีการแรงซื้อขายย่อลงมาแล้วนะครับ 4 ชั่วโมงนะครับ 4 ชั่วโมงอยู่ในโซน overbought นะครับ มีการกลับเทรนเรียบร้อยแล้วสังเกตจาก MACD นะครับ ตอนนี้มีแรงเทขายลงมา เพราะว่าติดแนวต้านนะครับ ซึ่งผมคิดว่านะครับอาจจะออกได้ 2 หน้านะ ถ้าเกิดเขาไม่ผ่านเนี่ยอาจจะเป็น sideway ไปก่อนนะครับอาจจะเป็น sideway ไปก่อนนะเนี่ย50%ถึง61%หรือเขาแค่ลงมาแตะเส้นกลาง Bollinger Band นะครับ แล้วก็เด้งไปต่อนะครับ คือย่อเพื่อไปต่อนั่นเองนะครับ ก็ต้องรอดูนะครับ ซึ่งโมเมนตัมตรงเนี้ยนะครับเช้านี้อาจจะเห็นยังไม่ชัดนะ ก็อาจจะเห็นสักช่วงเย็นๆนะครับ ก็อีกสัก2-3แท่งเนี่ย ต้องดูว่ามันจะแดงลงมาต่อไหมนะครับ แล้วมันจะยืนอยู่เหนือเส้นกลาง Bollinger Band ได้ไหมนะครับ อ๋อสำหรับ Ethereum นะครับ ก็แนวรับสำคัญของเขาเนี่ยก็คือ 61% 78% นะครับ ก็คือถ้าใครเป็นสาย Fibo เนี่ยนะครับ ตรงนี้เป็น Golden Ratio ที่กราฟมักจะย่อลงมานะครับ ก็สามารถรับของตรงนี้ได้นะครับ สามารถรับของตรงนี้ได้นะครับ แต่อย่างที่ผมบอกเสมอเนาะ ถ้าเกิดกราฟเขาย่อลงมาเนี่ย สมมติตรงนี้นะครับ ย่อลงมาปึ้งชนครั้งแรกนะครับเนี่ยชน 61% แล้วผมรับของเนี่ย ผมมักจะรับเป็นไม้เล็กๆเท่านั้นนะครับ ประมาณ 10% ก็ได้เนาะนะครับ เพราะจริงๆแล้วเราไม่มีทางรู้เลยนะครับ ว่าเส้น 61% ตรงเนี้ยจะเอาอยู่ไหมเห็นไหม ผมรับไม้เล็กๆ ย่อลงมา78% ผมก็รับใหม่ แต่มุมมองที่ต่างกันนะครับ ผมรับไปเลย 100% ที่ 61% นะครับ ผมก็ติดดอยไปเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิด รับตาม Fibo เนี่ยในจังหวะที่เทรนใหญ่ยังเป็นขาลงอยู่นะครับ ผมก็ยังแนะนำว่ารับเป็นไม้เล็กๆดีกว่านะครับ ก็ลองไปปรับกับระบบการเทรดของเพื่อนๆดูนะครับตัวสุดท้ายนะครับตัว BNB นะครับโอ้โหย่อลงมาแล้วนะครับ คือภาพทุกภาพเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกับตัว Bitcoin นะครับเนี่ย Time Frame Day BNB เห็นไหมนะครับ พอลงเนี่ยเขายกขึ้นมานะครับ ชนข้างบนชนข้างล่างมีการเด้ง นะครับเนี่ย ก็ตอนนี้เนี่ยชนเส้นกลางไม่ใช่ชนเส้นกลางนะครับ ชนเส้น 50% แล้วนะครับ ก็เริ่มมีแรงเทขายลงมาเช่นกันนะครับ ก็ต้องรอดูว่า BNB เนี่ยนะครับเหมือนกันเลยนะว่าเฮ้ยฉันชนเส้นกะเส้น แนวต้าน 50% แล้วนะครับ แล้ว ลงมาทดสอบที่เส้นกลาง Bollinger Band เนี่ยแล้วเขายืนไหวไหมนะครับ ถ้าเขายืนไหวมีแท่งเขียวเนื้อเยอะๆเนื้อเทียนเยอะปิดขึ้นมาเนี่ยก็จะ อาจจะเป็นสัญญาณบอกได้ว่าฉันย่อเพื่อไปต่อก็ได้เช่นเดียวกัน นะครับ ก็ภาพรวมเนี่ยจะคล้ายๆ Bitcoin กับ Ethereum เลยนะครับเนาะที่เราก็ต้องรอดูใน 4 ชั่วโมงเนี่ยว่าเขาจะเอาอย่างไงนะครับ เขาจะ เบรกตรงนี้ไหมครับ นี่นะมันก็มองเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ได้นะครับ ว่าเขาเนี่ยนะครับจะขึ้นไปตรงนี้นะครับ ขึ้นไปไม่ผ่านลงมาย่อนะครับ พยายามเบรกขึ้นไปอย่างนี้ แล้วจะหลุดข้างบนนะครับ หรือว่าลงข้างล่างนะครับ ก็ต้องมารอดูว่าเขาจะ break trend line ตรงไหนนะครับสำหรับ 4 ชั่วโมงนะ แต่ถ้าหลายๆคนเนี่ยนะครับถามผมมาว่าเฮ้ยเรามีจังหวะเข้ายังไงได้บ้างนะครับ ซึ่งจังหวะการเข้าเนี่ยผมก็จะมี 2 วิธีนะครับ ก็คือดูจาก indicator นะครับ Bollinger Band MACD และ Stoch RSI ซึ่งผมมีคลิปสอนอยู่ใน EP ที่ 4.1 4.2 ในช่อง YouTube นะครับ หรือเข้าตาม Fibonacci นะครับ ผมก็จะรับของประมาณ 61-78% แบบนี้นะครับ ซึ่งการมันก็ย่อตัวมาแล้วผมก็จะมารับของบริเวณนี้นะครับ ก็ลองไปปรับดูนะครับว่าเพื่อนๆเนี่ยเหมาะกับสไตล์การเทรดไหนนะครับ ก็ก่อนจากกันไปเนี่ยอย่าลืมนะครับว่าถ้าเกิดใครเนี่ยอยากให้ผมดูเหรียญไหนเนี่ยนอกจาก Bitcoin Ethereum BNB เนี่ยผมก็มีวิเคราะห์กราฟทุกวันนะครับ เวลา3ทุ่มตรงนะครับไม่ใช่สิไลฟ์ทุกวันที่เพจ Crypto Teller บอกกล่าวเราคริปโตนะครับ เวลา3ทุ่มไม่ตรงนะครับ นะก็ใครติดตามผมเมื่อวานเนี่ยผมขออภัยด้วยนะครับ ก็โดนมนต์สะกดนะครับ แต่วันนี้ผมนะครับ นี่โพสต์ไว้แล้วนะ เตรียมชามะนาวไว้แล้วนะครับ ไม่หลับแน่นอนนะครับ เพื่อจะดีขึ้นนะครับ <laughs> อ่ะนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับ แค่นี้นะครับ เจอกันใหม่พรุ่งนี้เช้านะครับ สวัสดีครับ